ไม่ใช่อุกกาบาตแล้ว นี่มันไซเรนเฮดนี่นะมันจะมากัดไดโนเสาร์เรากินเหรอเนี่ย
เข้าปากพี่มาน้อง
ไม่ทันซะแล้วอ่ะมันดูดเข้าปากไปหมดเลยเจ้าตัวนี้มันเก่งจัง ลุยเลย แดนจัดการมันเลย
ไหนอ่ะ อีอ่ะ อ้าว ไม่เจ็บไม่คันจะกระจี้เฉยๆเอาพลังข้าไปบ้าง
นัชชามาแล้วค่ะ
สวัสดีทุกคน วันนี้ พามาชมไดโนเสาร์อะดูดิวันนี้มีตุ๊กแกมาเดินเล่นด้วยอะทุกคน พอดีว่าตุ๊กแกที่นี่มันเยอะมากเลย ไดโนเสาร์ทำไมดูมีความสุขกันจังเลยนะ อ้าว แล้วอุกกาบาตอะไรมันลอยมาแถวนี้อีกล่ะเนี่ย เจ้าไดโนเสาร์จะปลอดภัยไหมล่ะเนี่ย ไม่ใช่อุกกาบาตแล้ว นี่มันไซเรนเฮดนี่นะมันจะมากัดไดโนเสาร์เรากินเหรอเนี่ย
พี่มานะไอ้น้อง ไหนไหนเจ้าพวกไดโนเสาร์มันอยู่ที่ไหน
มันมาแล้วรีบวิ่งเร็วไดโนเสาร์
จะจับกินให้หมดเลย เข้าปากพี่มาน้อง
ไม่ทันซะแล้วอ่ะมันดูดเข้าปากไปหมดเลยเจ้าตัวนี้มันเก่งจัง
รสชาติดี มีอีกไหมเนี่ย
ไม่มีแล้วรีบหนีก่อน ขนาดตุ๊กแก ยังหนีไม่ทันเลยทุกคน ดูแก๊งนี้มันจะร้ายกาจมากเลยนะ เอารถแม็คโครมาตักตุ๊กแกเราไปแล้วอะ
จับไปให้หมดเลย
นี่มันพวกการ์ตูนแคทกับการ์ตูนด็อกนี่นะ เป็นไซเรนเฮดนะ ท่าทางมันจะแข็งแรงซะด้วย
ขนมาทางนี้ขนมาทางนี้
ผู้คุมหัวตุ๊กแก มันกำลังบงการให้ไซเรนเฮดขนไดโนเสาร์เราไป
ใส่รถเคนมาซะ เจ้าพวกนี้มันดิ้นเก่ง
ดูสิไดโนเสาร์คอยาวทีเล็กยังโดนมันจับไปเลยอะ
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
โกโกวาได้ยินหรือยังไดโนเสาร์ในจูราสสิกพาร์คก็ถูกจับแล้ว มาช่วยกันหน่อยโกโกวา อุลตร้าแมนก็มาช่วยด้วยเหรอเนี่ยวันนี้โอ้โห แกไม่รอดแน่เจ้าสัตว์ประหลาด นี่อุลตร้าแมนส่ง ปืนให้โกโกวาไปจัดการไซเรนเฮดแล้ว เอาละโกโกวามีอาวุธเรียบร้อยพร้อมยิง ลุยเลย จัดการมันโกโกวา
แค่หุ่นยนต์โกโกวาข้าไม่กลัวหรอก
เดี๋ยวก็รู้
โอ้
จัดการเลยหุ่นยนต์โกโกวาตัวนี้แหละ ก็ไม่เห็นจะเก่งเท่าไหร่เลยนี่นาหายไปหมดเลยเหรอเนี่ยกระจอกจัง มันทำอะไรกันน่ะทำไมมันฟื้นคืนชีพได้ล่ะ
ได้เวลา รวมร่างแล้วลุกขึ้นมาการ์ตูนด็อก
มันรวมร่างกันเหรอเนี่ย
มามามาตั้งท่ารวมร่าง
มันรวมร่างกัน
ฮ่าฮ่าฮ่า
กลายเป็นไซเรนเฮดหัว Cartoon Cat กับ Cartoon Dog ดูท่าจะแข็งแกร่งด้วย
ข่าวนี้ไม่แพ้แน่
โกโกวาตั้งใจนะตัวนี้มันเก่งน่าดู
เจ้าหุ่นยนต์โกโกวา มาเจอกันหน่อย ไม่เจ็บไม่คันจะกระจี้เฉยๆเอาพลังข้าไปบ้าง
นั่นไงหุ่นยนต์โกโกวาตัวสั่นเลยอะ ระเบิดเลย
กระจอกนี่นา
หุ่นยนต์โกโกวาสู้ไม่ได้แล้วอะ
ไปจับไดโนเสาร์กินดีกว่า
ใครก็ได้ช่วยหุ่นยนต์โกโกวาทีมันจะหนีไปแล้ว
คราวนี้ไม่มีใครมาช่วยเจ้าแล้ว
ใครอยู่แถวนี้ อุลตร้าแมนนี่นาอุลตร้าแมนจัดการมันเลย
อยู่ไหน อ้า อีอ้า อ้า
ตัวขาดครึ่งเลยไหมล่ะ
ตัวขาดเลยเหรอเนี่ย
กระจอกเหมือนกันนี่นา
เจ้าบังอาจทำข้า
จัดการเลยอุลตร้าแมนปล่อยลำแสงได้ เอาละต่อไป เจอมีดดาบแน่ ลุยเลย
เอออาอีโออา
เย้จัดการไซเรนเฮดหัว Cartoon Cat กับ Cartoon Dog ได้แล้วนะ
ใครบังอาจทำลูกน้องข้าเหรอ
เจย
เดี๋ยวเจอกัน
มันยังเหลืออีกตัวนึงนี่ ไซเรนเฮดตัวนี้ที่มันดูดไดโนเสาร์เราไปอุลตร้าแมนระวังนะ
เจ้านี่เอง แอบเข้าด้านหลังแล้วนะ
โอ้ยขี้โกงอ่ะเข้าด้านหลังอ่ะ อุลตร้าแมนยังไม่ทันตั้งตัวเลย สู้ไม่ได้ซะแล้วอุลตร้าแมน
ไอ้แน่ กระจอกซะเหลือเกิน
ขี้โกงนี่นาเข้าด้านหลังอุลตร้าแมนเรา ไม่เป็นไร เราจะมีพี่ใหญ่อุลตร้าแมนอีกตัวหนึ่ง ลุยเลยอุลตร้าแมน รอบนี้แกเจออุลตร้าแมนทาโร่แน่
อ้าวยังอยู่อีกเหรอ มาเจอกันหน่อยไอ้แน่
แมนทาโร่จัดการเลย
โอ้ พลังทำไมมันแรงขนาดนี้
เย้ในที่สุดก็จัดการสัตว์ประหลาดได้แล้วไดโนเสาร์ต่างๆก็หลุดออกมาจากป่าของไซเรนเฮดแล้วนะ รีบวิ่งกลับป่าเลยเจ้าไดโนเสาร์ ในที่สุดเราก็ช่วยไดโนเสาร์กลับสู่จูราสสิกพาร์คได้สำเร็จ ดูสิไดโนเสาร์ดีใจกันใหญ่เลยนะ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามกดแชร์ให้ช่องของเราจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆต่อไปวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะอุลตร้าแมนเหนื่อยแล้ว บ๊ายบาย